สวัสดีครับ ผมโยครับ และนี่คือรายการ Y-Life วันนี้เราก็อยู่กับนี่ครับ นิสสัน Terra ครับ มากับเชฟบอครับ มากันที่หัวหินครับ อาวานี่ โอ้ เป็นไงมั่งเชฟบอ
อา ค่ะ สวัสดีค่ะ
นิสสันเทอร่าคันนี้
เออ รู้สึกว่าทำไมมันเท่ขึ้นเนาะ
อ่ะ นิสสัน Terra คันนี้นะครับ เชฟบอก็ถามว่าทำไมมันดูเท่ขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันมาในรุ่นพิเศษครับ มันเป็นตัวท็อปนะ วี แอล Sport เชฟบอชอบชอบอะไรของตัวนี้เนี่ย
มีความรู้สึกว่ามันบึกบึนขึ้นเนาะ มันดูเท่ หรือว่ามันเกี่ยวกับ เอ่อ สีที่เขาใช้ วัสดุที่เขาใช้ไหม?
ก็อย่างที่เชฟออสบอกเลยครับ คือมิติตัวถังเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดเลยความบึกบึนความเท่ของมันอ่ะมันมีมาอยู่แล้ว แต่ความคราวนี้เนี่ยมันดูเท่มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนี่ยสังเกตได้จากกระจังหน้าเลยครับเนี่ยเพราะว่าตัว sport เนี่ยเขาเปลี่ยนเอ่ออะไรที่มันเป็นแบบว่าสีเงินโครเมียมเงาเงาเนี่ยเขาก็ปรับให้มันเป็นสีดำ
อืม
ซึ่งบอกเลยว่าถูกใจมาก แล้วสีที่เราเลือกมานี่ก็จะเป็นสีเทานะ สีเทาเนี่ยก็เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรสมัยนิยมไหมใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ารถอะไรมันก็เป็นสีเทา ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรสีเทาผมว่าสวยหมดเท่หมดครับ ซึ่ง
ใจมาก
มันตัว วี แอล เนี่ยตัวนี้เนี่ยในรุ่น sport เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะ มีสีดำสีเอ่อเงินแล้วก็สีเทาตัวนี้ครับ
ใช่
ซึ่งที่มันมีแค่สามสีเนี่ยเพราะว่ามันเข้ากับชุดแต่งของเขาที่เป็นสีดำนี่ดูก่อนเลยกระจังหน้าดำนี่ข้างล่างนี่กรอบตรงนี้ไฟตัดหมอกดำลิ้นข้างล่างนี่ดำมาเชฟบอมดูงี้เนี่ยตรงนี้ก็ดำนี่ก็ดำราวหลังคาดำมาด้านหลังชุดแต่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีดำไอ้ตรงนี้ชิ้นนี้ก็เป็นสีดำซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยเป็นสีเงินโครเมียมโครเมียมมาก่อน มันเลยทำให้ขับความเป็นโลโก้นิสสันเทอร่าเนี่ยให้มันเด่นชัดสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปครับ วี แอล สี่คูณสี่ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้ออ่ะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นรุ่น sport นี่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตัวนิสสันเทอร่าเนี่ยมันเนี่ยให้ดูรีโมทก่อนรีโมทของมันเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแค่ล็อกรถกับเปิดล็อกแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นเมนูลับครับกดตัว unlock สามครั้งเฮ้ย
นี่ เปิดได้อย่างง่ายดาย
สั่งเปิดจากระยะไกลได้แล้วเราก็จะพบกับพื้นที่ห้องโดยสารที่มันกว้างมากนะนี่วันนี้เราบีบีมาด้วยเราทิ้งบีบีไม่ได้แล้วนิ่งเลยนิ่งเป็นถ่ายภาพนิ่งเลยอ่าครับเพราะฉะนั้นเวลาบีบีมาเนี่ยบอกเลยว่าเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่การนั่งได้เนี่ยเห็นไหม นี่เพิ่มพื้นที่ได้ เดี๋ยวเราจะลองให้บีบีไปนั่งดูครับ ซึ่งบีบีเนี่ย เคยนั่งแล้วเมื่อสองปีแล้วนะ
ใช่
เราทำคลิปไว้เดี๋ยวคุณไปกดดูกันได้นะครับ ตอนนั้นก็ตัวเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งเออ <laughs> อ่ะครับ เชฟบอสกดถึงไหม
แน่นอนว่าได้อึ๊บ
อ่ะก็ดูเอื้อมๆหน่อยนะ
เกือบสุดแขนเลย
แต่ทีนี้เนี่ยเชฟบอสเขาเอื้อมไง เราทำไงอ่ะ เออ นี่มันเซ็ตงี้ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยก็เป็นแบบว่าเตะเปิดแล้ว นี่ เตะเปิดก็ได้ อ่ะ เชฟบอสมาตรงนี้ เอาเอาความสูงเนี่ยความสูงที่เชฟบอสต้องการดิว่ามันควรจะสูงขนาดไหน
ดูความสูงใช่ไหมคะ
ฝาท้ายนี่ถึงจะดีกับชีวิตเชฟบอสเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ ดึงมาดึงมา อ่ะ ผมดึงเลยปุ๊บ อ่ะ พอไหม
โอเคได้อยู่
หรือจะให้ต่ำกว่านี้ไหม
ไซส์นี้ก็ได้อยู่นะ
อ่ะ ใส่นี้ใช่ไหมอ่ะสมมุติว่ารถคันนี้เชฟบอสใช้ทุกวัน
อืม
อ่ะ ผมก็ดึงลงมาเลยนะ ผมดึงลงมาเสร็จปุ๊บ ผม อ่ะ เชฟบอสกดตรงนี้ค้างไว้
โอเค
จนกว่ามันจะดัง อ่า พอมันดังเนี่ย ทีนี้หลังจากเนี้ย เวลาฝากระโปรงท้ายมันเปิดขึ้นเนี่ย มันจะสูงเท่านี้ละ
อ๋อเออ
อ่ะ เชฟบอสกดปิด แล้วทีนี้ผมให้กุญแจเชฟบอสพกไว้กับตัว เออ อ่ะ เชฟบอสไปเตะเปิด นี่ครับ นี่คือความสูงที่เราเซตไว้ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะดีกับ เหมาะ เหมาะสมกับความสูงของเชฟบอสละ นี่ แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ความสูงเท่าเก่า เราก็ดันขึ้นไป ปึ๊บ แล้วก็กด โอเค แต่ทีนี้นอกจากชุดแต่งภายนอกอะที่ทำให้มันดู sport แล้วอะมันมีชุดแต่งภายในที่ทำให้มันดู sport ตั้งแต่ภายนอกยันภายในเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ นี่เชฟบอสนี่ปีนขึ้นมาเลยนะ ล้นสูงจริงอ่ะ นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งนะ ดูเชฟบอสนั่งเลยโอ้โห ตัวกระปิกเดียว เอ้ย เชฟบอสลอยขึ้นมาได้อ่ะ เพราะว่าฝั่งคนขับเนี่ยมันเป็นแบบปรับแบบไฟฟ้านะ
ใช
เอ่อ ดูดิ เฮ้ย แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยมันก็สามารถ เอ่อ ผู้ขับขี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ผมว่าน่าจะสบายๆ ชิลๆ เพราะว่าเบาะเนี่ยมันปรับได้ปรับแบบไฟฟ้านะ แล้วก็แต่ว่า <laughs> มันเป็นเบาะแบบปรับแบบไฟฟ้าแค่ด้านคนขับนะ ส่วนตัวนี้นี่ก็ยังแบบว่าใช้มือโยกๆอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่คุณเห็นไหมว่า เทอร่าคันเดิมๆเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปมันดูเท่ขึ้นนะเพราะว่ามันมีชุดแต่งของตัวนี้ตัว sport เนี่ยคุณจะได้ชุดแต่งภายในเป็นสีดำซึ่งมันเข้ากับ cutting มากเลยเนี่ย cutting เขาก็สวยนะ เออ cutting สวยงามแล้วก็ trim เป็นด้ายสีเทาเนี่ยเข้ากับรถสุดๆนี่อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถเนี่ยอ่ะเจ๊บอสสตาร์ทรถหน่อยอ๋อดูทันเสียงแบบบริ้งนี่ครับแล้วเราก็มากับ บีบีครับนี่ บีบีนั่งอยู่กับเราครับซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยเราก็มาเป็นครอบครัวนะก็มากันห้าคนแต่นี้เราพามาดูรถก่อนป้ายยาเชฟออครับว่าเนี่ยตัว sport นะสีเทาดำสวยงามจริงมาดูคร่าวๆว่าตัวเทอร่าตัวนี้เนี่ยนี่ต่อให้มันเป็นรถแบบ พี พี วี นะมันก็ให้ที่ชาร์จแบบนี่มาละเป็นแบบ wireless charge เนี่ยปุ๊บคุณวางไปเนี่ยมันก็ชาร์จให้ขยับหน่อยให้มันตรงๆตำแหน่งอ่ะนี่พอชาร์จนี่เห็นไหมจะมีสัญญาณขึ้นว่ามันชาร์จแล้ว แล้วก็ตัวจอเนี่ยก็เป็นจอแบบจอสัมผัสมี navigator ให้เป็นแผนที่นะและความสำคัญเลยเชฟบ็อกของรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่มันใหญ่นะแล้วเวลาขับเนี่ยอะอย่างผมอะใช้คันนี้มาสองสามวันละคือขับไปในเมืองขับไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ขึ้นลานจอดรถเนี่ยแอบตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่ารถมันใหญ่เราไม่ชินไงปกติเราใช้รถแบบว่ารถพวก crossover คันเล็กกว่านี้พอนานๆใช้ไซส์นี้ทีมันก็แอบตื่นเต้นแต่ทีนี้นี่ข้อดีของเขาเลยครับเขามีตัวนี้ให้ คาเมล่าซึ่งบอกเลยว่าคาเมล่าเนี่ยทั้งเซ็นเซอร์ของเขาแล้วก็ตัวกล้องเขาเนี่ยดีมากแม่นมากเนี่ยคุณดูสังเกตนะครับการจอดรถของเชฟบอสเนี่ยตรงเส้นขนานเป๊ะๆนี่แล้วนี้ก็คือมองไปเป็นด้านหน้านะถ้ากดอีกทีนึงปึ๊บนี่อันนี้คุณจะเห็นเส้นขอบทางโอ้โหเชฟบอสเป๊ะมากพอดีเส้นเป๊ะๆนี่เห็นล้อด้วยเห็นไหมล้อขยับได้นี่อืมเวลาล้อขยับในเส้นหน้ารถเนี่ยมันก็จะขยับตามอันนี้ทำให้การขับขี่ในที่แคบอะหรือว่าในเมืองเนี่ยจะจอดรถอะไรพวกนี้มันลดความเหวอลงเหมือนกันนะเชฟบอสลองเข้าเกียร์ถอยดูหน่อยอาจจะเบรกเข้าเกียร์ถอยปึ๊บอ่าเนี่ยพอถอยเราก็จะเห็นแล้วว่ากล้องหลังก็ชัด อีกจุดหนึ่งที่เชฟออสอยากนำเหนอนะเพราะตอนขับรถมาเนี่ยเรานั่งกันเต็มแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเออนั่งกันแบบหัวโผล่อะก็บังข้างหลังมองไม่เห็นรถคันหลัง
อือฮึ
ซึ่งกระจกบานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกระจกอะไรกระจกอัจฉริยะอ่ะมันทำยังไงนะ
อา นี่เราแค่ปัดออกไป
อ่ะมันก็จะเห็นเป็นแบบข้างหลังเลย
กล้องหลังทำงาน
อ่ะข้างหลังตัวนี้มันเกิดจากตัวกล้องหลังนะมันทำงานและสามารถปรับได้ด้วยกดตรงนี้เนี่ยมันก็ปรับความสว่างได้อันนี้ก็คือแบบสูงต่ำมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องสูงต่ำซ้ายขวาก็ปรับได้โอ้มันดีไหมเชฟบอสลองใช้แล้วมันหลอกตาไหม
ใช่ ไม่ค่ะ รู้สึกว่า เออ มันชัดเจนดี แล้วก็มันช่วยได้ในขณะขับขี่ อะไรเงี้ย ที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มีความรู้สึกว่า เหมือนเรา ก่อนที่เราจะเลี้ยว มันจะมีรถ เอ่อ มอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรที่ตามหลังเรามา แล้วเราเห็นไม่ชัดหรือเปล่า เราก็เปิดตรงเนี้ย มันง่ายมากเลยอะ เนี่ย กลับคืนมาเราก็ได้
อ่า แล้วพอกลับขึ้นมาเราก็ได้
กล้องปกติเอ่อได้กระจกปกติกลับมา
กระจก อ่ากระจกแบบปกติกลับมา
ใช่
เออก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคันนี้มันจะเป็นแบบสี่คูณสี่นะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อซึ่งสามารถปรับใช้งานได้ง่ายมากเลยเวลาเราขับรถทางไกลทางที่ไม่ไม่ใช่ทางทุรกันดารเนี่ยผมแนะนำให้ขับเป็นแบบขับสองแล้วกันมันประหยัดกว่าแล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันมันมันเข้าได้แคบกว่าแต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นจะต้องขับสี่เนี่ยไปในทางที่มันทุรกันดารน่ะนี่เลยครับอยู่ตรงนี้นี่มันเป็นแบบวอลลุ่มนะหมุนหมุนเอาเนี่ยมันก็สามารถหมุนได้เลยเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนคุณและข้อดีของตัวขับสี่ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้เลยตอนที่คุณยังขับอยู่คุณไม่ต้องจอดรถนะเขาเรียก Shift on the fly คือคุณขับด้วยความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณก็สามารถหมุนให้มันทำงานเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้เลยอันนี้นี่เขาบอกมาว่าโคตรเจ๋งครับแล้วก็สายลุยต่างๆเนี่ยเขาก็มีระบบตัวช่วยนะก็จะเป็นตัวนี้ครับ diff lock ครับล็อกล้อหลังเวลาคุณติดหล่มติดโคลนเนี่ยทำให้ล้อหลังเนี่ยทั้งสองล้อมันหมุนไปด้วยกันมันก็จะออกจากหล่มจากโคลนง่ายขึ้นแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยลงทางชันครับจะทำให้รถเนี่ยลงทางชันได้อย่างปลอดภัยนะครับมันสามารถควบคุมความเร็วให้เราได้ก็ค่อนข้างปลอดภัยมากๆส่วนอันนี้อันนี้นี่คือเจ๋งมากมันเป็นเบาะม้วนแบบไฟฟ้าเวลาคุณกดเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยมันก็จะม้วนขึ้นทำให้คนที่นั่งแถวสามเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ บี บี นะครับเนี่ยโตขึ้นมากแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะให้ บี บี สาธิตนั่งแถวหลังซึ่งตอนที่เรามาจากกรุงเทพมามาถึงตรงนี้ บี บี ก็นั่งนั่งแถวหลังมาแล้วแต่เราจะให้ดูว่ามันนั่งแล้วมันรู้สึกไงครับอ่ะนี่พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยปกติเราก็ต้องเอามือแบบมาจับม้วนๆอะไรเงี้ยมันก็ลำบากนะอันนี้เชฟบอกกดปุ่มที่ว่าหน่อยสิ
โอเคค่ะ
ปุ่มม้วนเบาะ นี่ มันก็ม้วนขึ้นมาได้เลยอ่ะครับเชิญครับคุณบีบีครับ นี่แล้วพี่บีก็ไปนั่งอยู่ที่นั่งตอนนี้ที่นั่งตอนหลัง บีบีสูงเท่าไหร่อะลูกเดี๋ยวนี้
สูงร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบแล้วอะตอนนี้นะครับบีบีก็อยู่ที่นั่งแถวหลังนะตอนสามนะ
อ่าฮะ
ดูเข่าก่อนดูเข่าก่อน เฮ้ยก็เหลือไหม
เหลือเหลือแบบนี้
เหลือเหมือนกันนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมัน มันปรับได้ <laughs> อันนี้คืออันนี้คือดันขึ้นมาสุดละอ่ะ ที่นั่งตอนหลังนี่บอกเลยว่า บอกเลยว่าเป็นไงลูก
ก็นั่งสบายฮะ
อ่าสบายนะ
อ่าฮะ
ชอบอะไรบ้าง
ก็ถ้านั่งข้างหลัง ก็เราจะมีที่เหลือ
อ่าที่เหลือ
นอนก็ได้
นอนก็ได้
<laughs> ไม่ได้ โอ้ย
<laughs> มีที่เหลือนอนก็ได้นะครับแต่หัวก็จะโป๊กหน่อย
<laughs> ใช่แล้วก็มีแอร์หลังปรับได้แต่ว่าจะไม่มีปุ่มลด volume
อ่ะเพราะว่า คันนี้เนี่ยที่นั่งตอนสองเนี่ยเขามีแอร์นะแล้วก็มีตัวเนี้ยปรับ
ตัวนี้จะเป็น
ปรับความแรงลม
ควบคุมหลัง
โอ้โหถ้าเกิดเรากลัวบีบีเน่าเนี่ยเราก็กดไปเลยเบอร์สี่ บีบีก็จะ อ่าสดชื่น <laughs> เอาเดี๋ยวป่วยซะก่อนอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยบีบีบอกว่าสิ่งที่ชอบมากเลยในเทอร่าเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าบีบีเคยนั่งเทอร่าแล้วเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะ
อ่า
ความชอบนั้นยังคงอยู่ไหม
อือฮึ
มันคือ สิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงนะครับมันคือ จอ Android นะซึ่งในเทอร่าเนี่ยเขาก็มี
ใช่
มี ทีวี Android มาให้นี่ มีรีโมทด้วย บี บี ก็สามารถดูพวกอะไรนะ Netflix เนี่ย
ใช่
YouTube นู่นนี่เออไม่เบื่อนะเดินทางไกลๆ
ใช่
แล้วก็นี่เราก็เดินทางมาจาก กรุงเทพมาถึงชะอำหัวหินก็ระยะทางก็ออกนอกลู่นอกทางมาก็สองร้อยกว่าโล
อืม
เป็นไงบ้างนั่งสบายไหม
นั่งสบายฮะ
อ่าระยะทางสองร้อยกว่าโลยังยังถือว่านั่งสบายอยู่นะเพราะว่าเบาะหลังนี่ ตรงพนักพิงมันปรับได้ไหมลูก
ได้ครับ แบบนี้
ตรงตรงเอนดิตรงเอนปรับได้ไหม
อ๋อ นี่ เอ๊ะ
ต้องนั่งพิงไปก่อนหรือเปล่า
เอ๊ะ
อ่ะ
อ่าปรับไม่ได้
<laughs>
อันอันนี้มันคืออะไรก่อนยังไม่รู้เลยอ่าได้
ปรับได้ คุณขายของเขาแบบนี้ เขาก็แย่ดีครับ อ่า
เดี๋ยว
เบาะหลังเนี่ย
ได้ประมาณนี้
พนักพิงเนี่ยมันปรับได้ มันปรับระยะเอนได้ก็แล้วแต่ชอบใจไปเลย อย่างตัวนี้เขาไม่ได้ปรับนะ แต่ตัวนี้ปรับแล้ว บีบีบอกว่าโหสองร้อยโลนั่งได้ อย่างนี้เดี๋ยวป้าขับไปพังงาแล้วกัน
ใช่
ไหวไหม
ไม่น่ารอด
และนี่ก็คือเทอร่าใหม่นะครับ ตัว sport ครับ สีเทา แล้วก็ชุดแต่งสีดำนะ ใครชอบความเท่ความเอ่อบึกบึนดูมีสไตล์ขนาดนี้เนี่ย ผมแนะนำเลยครับตัว วี แอล สี่คูณสี่ ครับ แล้วก็รุ่น sport ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ